กระจกถือเป็นสิ่งที่มีพลังสะท้อนพลังงานต่างๆ ได้ดังนั้น จึงมีบางตำแหน่งที่ไม่ควรแขวนกระจกไว้เด็ดขาดในบ้านเช่น 1. ตรงข้ามประตูบ้าน เพราะจะสะท้อนพลังดี โชคลาภเงินทอง ออกไปนอกบ้าน การห้ามแขวนกระจกตรงข้ามประตูบ้าน มีเหตุผลทั้งในแง่ฮวงจุ้ยและจิตวิทยา พฤติกรรมดังนี้ ตามหลักฮวงจุ้ย ประตูบ้านถือเป็นปากรับโชค ที่พลังงานดี พลังชี่ ไหลเข้าสู่บ้าน การแขวนกระจกตรงข้ามประตูเท่ากับสะท้อนพลังดีออกไป ผลคือโชคลาภเงินทองโอกาสดีๆถูกสะท้อนออกหมดไม่อยู่ในบ้าน ในทางความเชื่อ คนโบราณเชื่อว่ากระจกมีพลังงานลึกลับ ถ้าเปิดประตูมาเจอกระจกทันทีอาจทำให้เกิดพลังย้อนกลับหรือดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าสู่บ้าน บางคนเชื่อว่าอาจนำพาวิญญาณหรือโชคร้ายเข้ามา ในมุมจิตวิทยาและพฤติกรรม เปิดประตูมาแล้วเจอกระจกทันทีอาจทำให้รู้สึกสะดุ้งหรือไม่สบายใจ บางคนอาจรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเห็นเงาตัวเองโดยไม่ทันตั้งตัว ทางแก้ถ้าจำเป็นต้องมีกระจก ให้เบี่ยงมุมกระจกไปด้านข้างไม่ให้ตรงกับประตูพอดี หรือใช้ฉากกั้นของตกแต่งเบาๆช่วยลดพลังสะท้อน 2. ปลายเตียงนอนทำให้นอนหลับไม่สนิทจิตใจว้าวุ่นบางคนเชื่อว่าสะท้อนวิญญาณตัวเอง การห้ามแขวนกระจกไว้ที่ปลายเตียงนอน เป็นความเชื่อที่มีทั้งมุมฮวงจุ้ย จิตวิทยา และเรื่องลี้ลับโบราณโดยเหตุผลหลักๆมีดังนี้ หลักฮวงจุ้ย กระจกเป็นสิ่งที่สะท้อนพลังงาน หากตั้งไว้ปลายเตียงจะสะท้อนพลังของผู้นอนกลับมาทำให้พลังงานในร่างกายไม่สงบ ผลคือนอนหลับไม่สนิทอ่อนเพลียเครียดฝันร้าย ตามความเชื่อโบราณ เชื่อว่าเวลานอนคือช่วงที่วิญญาณอ่อนแอ การเห็นเงาตัวเองในกระจกตอนกลางคืน อาจทำให้ตกใจหรือเข้าใจผิดว่าเป็นวิญญาณ บางคนเชื่อว่ากระจกปลายเตียงเปิดประตูให้สิ่งเร้นลับเข้ามารบกวน ในทางจิตวิทยา เวลาลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเจอกระจกทันที อาจรู้สึกตกใจหรือทำให้ร่างกายตื่นตัวเกินไป ยิ่งกลางคืนถ้ามีแสงสะท้อนหรือเห็นภาพขยับในเงาอาจทำให้นอนไม่หลับหรือระแวง ทางแก้ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ หาผ้าม่านบางๆมาปิดกระจกตอนกลางคืน หรือหันกระจกออกด้านข้างไม่ให้สะท้อนตัวผู้ที่นอนบนเตียง 3. ตรงข้ามบันไดทำให้พลังงานไหลเวียนไม่ดีโชคลาภรั่วไหล การห้ามแขวนกระจกตรงข้ามบันไดเป็นหนึ่งในข้อห้ามตามหลักฮวงจุ้ยที่หลายคนมองข้ามแต่มันส่งผลต่อ พลังงานชีวิต และโชคลาภของบ้านอย่างมากโดยเหตุผลหลักๆมีดังนี้ พลังงานรั่วไหล บันไดเปรียบเสมือนเส้นทางเดินของพลังงานจากชั้นหนึ่งไปอีกชั้น หากมีกระจกสะท้อนตรงข้ามจะสะท้อนพลังงาน ชี่ กลับทำให้พลังไม่ไหลเวียนอย่างราบรื่น ผลคือเกิดความติดขัดในชีวิตเช่นการงานการเงินหรือสุขภาพของคนในบ้าน โชคลาภสะท้อนกลับ ตามความเชื่อกระจกตรงข้ามบันไดจะสะท้อนพลังโชคลาภที่ควรไหลเวียนขึ้นห้องนอนหรือชั้นบน ทำให้คนในบ้านไม่มีพลังในการพัฒนา เจริญเติบโต สร้างความสับสนทางสายตา โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ กระจกตรงบันไดอาจทำให้เกิดภาพลวงตา มีโอกาสลื่นล้มหรือเดินผิดทางได้ง่าย ทางแก้ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ เปลี่ยนตำแหน่งกระจกให้เยื้องไปจากบันได ใช้กระจกตกแต่งที่ไม่สะท้อนภาพทั้งตัว หรือใช้วัสดุที่มีความเงาแบบเบลอ 4. ในห้องครัว กระจกสะท้อนเตาไฟอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัว การห้ามแขวนกระจกในห้องครัวโดยเฉพาะตำแหน่งที่สะท้อนเตาไฟเป็นข้อห้ามตามหลักฮวงจุ้ยที่หลายคนไม่รู้แต่ส่งผลแรงทั้งด้านพลังงานในบ้านและความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว มาดูเหตุผลกัน กระจกสะท้อนเตาไฟเท่ากับไฟ2เท่า เตาไฟในฮวงจุ้ยแทนธาตุไฟ และโชคลาภด้านการเงิน ถ้ามีกระจกสะท้อนเตาเท่ากับเหมือนไฟแรงเกินควร ส่งผลให้คนในบ้านมีนิสัยใจร้อนทะเลาะกันง่ายเกิดความขัดแย้งบ่อย โชคลาภร้อนแรงไม่มั่นคง ไฟที่รุนแรงเท่ากับเงินทองเข้ามาไวแต่ก็รั่วไหลไว ทำให้เก็บเงินไม่อยู่มีรายจ่ายที่ควบคุมไม่ได้ รบกวนสมดุลธาตุในบ้าน ครัวเป็นพื้นที่ของธาตุไฟหากมีกระจกธาตุน้ำสะท้อน มาปะทะโดยตรงจะเกิดไฟปะทะน้ำ ผลคือเกิดความไม่สมดุลในบ้านส่งผลต่อสุขภาพจิตใจของคนในบ้าน ทางแก้ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงการติดกระจกที่สะท้อนเตาไฟโดยตรง ใช้ฉากไม้หรือต้นไม้เล็กๆมาบังบางส่วนเพื่อปรับสมดุล ถ้าจะใช้กระจกควรให้สะท้อนภาพดีๆ เช่นต้นไม้หรือมุมที่ให้พลังบวกแทน 5. หันเข้าหาหิ้งพระ ไม่เหมาะสมทางด้านความเคารพและอาจสะท้อนสิ่งไม่ดีกลับไป การห้ามแขวนกระจกหันเข้าหาหิ้งพระ เป็นความเชื่อที่สำคัญทั้งในแง่ของฮวงจุ้ยและหลักของความเคารพทางศาสนา ซึ่งถือว่าไม่เหมาะสมอย่างมากเพราะมีเหตุผลดังนี้ สะท้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่ากับไม่ให้เกียรติ กระจกมีหน้าที่ สะท้อน สิ่งต่างๆ หากหันเข้าหาหิ้งพระจะเท่ากับสะท้อนองค์พระกลับหัวกลับหางหรือแยกร่าง ถือเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่รู้ตัว รบกวนพลังงานดี หิ้งพระคือศูนย์รวม พลังบวก และความสงบของบ้าน กระจกที่หันเข้าหาอาจรบกวนพลังนี้ทำให้ความสงบร่มเย็นลดลง ส่งผลให้สมาชิกในบ้านขาดสติปัญญาไม่เฉียบแหลมหรือมีอุปสรรคในชีวิต ทำให้สมาธิในการไหว้พระลดลง เวลาสวดมนต์หรือทำสมาธิหากมีภาพสะท้อนจากกระจกอาจทำให้ใจไม่นิ่ง หรือบางครั้งเห็นภาพองค์พระซ้ำซ้อน ก็จะรู้สึกแปลกๆไม่สงบ ทางแก้ ย้ายกระจกให้หันไปทางอื่น หรือเลี่ยงไม่ให้สะท้อนหิ้งพระโดยตรง ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ อาจใช้ฉากกั้นบางๆ เช่นผ้าม่าน หรือไม้ชลุลายเบาๆ